อโอกาสนี้คุณดาท่านผู้บริษัทธ์ไพากันสมาทานพรระตัตนตรัยแล้วตอนนี้ไปก็เป็นโอกาสที่จะสะดับคำแนะนำในการเจริญระกรรมฐาน <c oughs> สำหรับวันนี้ <c oughs> ก็จะได้พูดถึงพระนาคามีมักต่อ เมื่อวานนี้เราได้พูดกันถึงการระงับหรือตัดอารมณ์ของราคะหรือกรรมาัชันทะหด้กัความพอใจในกรรมการที่จะทำลายการมฉัชันทะได้ก็ต้องอาศัยเหตุสมเร็การร่วมกันเหในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านสมถะภ,ภาวนาก็ต้องใช้กายกตานุสติ พิจารณาร่างกายเป็นอาการ32บมกบักรระสุภกรรมฐานเป็นว่าร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาบุคคลเองก็ดีมีแต่ความสกปรปกเป็นของไม่น่ารักเป็นที่น่ารังเกียดนี่เป็นด้านสมถะภาวนาให้ด้านวิปัสสนาภาวนาก็บวกเข้ามา ที่ว่าร่างกายนอกจากจเป็นของสกปรกเป็นของไม่น่ารักเป็นของที่น่ารังเกียจแล้วมันก็เป็นปัใจจัยแห่งความไม่เที่ยงที่ว่าตัวมันไม่เที่ยงเพราะอะไรมีความเคขึนน้นในเบื้องต้นแล้วก็เสื่อมไปแรรปร,รปรวนปไปเป็นปกติอยู่เสมอร่อยรอไปทุกวัน,วนอะไรสุดก็มีการสลายตัว การที่เอาจิตเข้าไปยึดร่างกายเป็นของสะอาดร่างกายเป็นของสวยร่างกายเป็นเราเป็นคนเราเป็นปัจจัยของความทุกข์เพราะว่าสภาวะของร่างกายมันสกปรกสภาวะของร่างกายเป็นของไม่เที่ยงสภาวะของร่างกายมีการสลายตัวไปในที่สุด ปัญหาสภาพที่เป็นเราเก็นพวกเราไม่ได้ร่างกายคือธาตุสี่และก็ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟรวมกันเข้าเป็นตัวแล้วก็มีอากาศสาศือธาตุบรรจุช่องว่างมีวิญญาณธาตุรับรู้ในการสัมผัสเป็นเรือนร่างที่อาศัยของจิต จิตอาศัยกายทรงอยู่ขณะในที่กายทรงอยู่ขณะนั้นจิตก็จะอาศัยอยู่และจิตเป็นผู้บัญชาการทางด้านประสาทให้ร่างกายทำให้ร่างกายพูดตามกำลังของจิตที่สั่งในเมื่อร่างกายทำไปแล้วจิตก็ต้องหาชาติหาภพเป็นอี่้เกิดต่อไปถ้ายังไม่สิ้นยิ่เลย นี่การหาชาติหาพบเป็นที่เกิดใหม่หรือว่าเกิดมาแล้วก็ดีไม่มีอะไรเป็นสุขมันเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ถ้าความผูกพันในร่างกายมีมากเพียงใดเราก็มีความทุกข์มากเพียงนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ยงเรามักเอาจิตเข้าไปยึดกายเป็นกำลังตอนนี้เราก็ ถ้าหว่าเราเห็นว่ากายไม่ใช่เราไม่ใช่ว่าเราสภาวะร่างกายเป็นของสกปรกจิตก็ตกจิตก็ตัดจากการมาัทฐานะความพอใจในเพศสิได้นี่เราพูดกันเป็นคำแนะนำเป็นแนวทางเท่านั้นต้องใช้ปัญญาพิจารณาให้เข้าถึงความจริงอยาสักจะบอกฟังฟังแล้วก็ปล่อยให้เลยไป จิตของเราที่ยุง่งวาจาของเราที่เสียกายของเราที่ไม่สารวมก็เขาสายจิตไม่ดีไม่ใช่ปัญญาไม่ใช่สัญญาปัญญาจําไม่แค่นี้ทําจิตให้เป็นสมาธิปัญญามาเกิดปัญญาเขาไปเจรณาเห็นเห็นคนเมื่อไรเห็นสัตว์เมื่อไรมีความรู้สึกทันที ว่าส่วนในร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหมดเต็มไปด้วยความสกปรกความผูกพันความกระสันใหญ่กนได้ควาสนาจะสัมผสัสไม่มีในจิตให้จิตมันทรงจิตภาพเช่นนี้เห็นคนม่ไก,ก็เห็นซากศพเห็นคนมอนก็เห็นของเน่าเปื่อยเห็นคนเขามันก็เห็นกนว่าสิ่งที่เขามาันจุอุจาระปัสสาวะไวเ้เต็ม เท่านี้จิตก็จะมีความบังเกียดเมื่อม,มันเป็นของสกปรปกมันก็เป็นของไม่เที่ยงมีอนัตตาจะสลายตัวเป็นที่สุด์จิตก็มายึดมันม่นถือมั่นไม่ปลกปันในรูปกายใดๆทั้งหมดจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตจะไม่มีชีวิตตัวตามหรือเมื่อไม่เป็นสาระเห็นม่มเป็นกัณสารมันมีแต่ความสกปรปก เรื่องประดับที่แต่งกายเป็นของหลอกลวงไม่ใช่มีอะไรดีผ้าพอนทอนสบายหามาแล้วอย่างดีสีสดสวยเดียวก็สกปรกว้าจริงนี้ก็สะอาดมันก็สดปกก่อนที่จะใช้ก่อนที่จะใช้จะ,ใชจะสวมกายก็ต้องชำระล้างสวมแล้วก็จะเก็บจะใช้ใหม่ก็ต้องซักต้องซักต้องผอกนีนแ่แสดงว่ามันสกปรก เคื่อ,อพรนต่างๆแล้วคอยปัดคอยสีัดเกล่าวทาลายสิ่งสกปรกอยู่เสมอนี่อะไรมันจะขอสะอาดเป็นอันวัตถุคนดีสิ่งที่มีชีวิตคนดีมันก็ขอไม่สะอาดทั้งหมดจิตคิดอย่างนี้ให้มันเป็นปกติจิตนันจะตัดยความรักเป็นได้ไอความรักที่มันเกิดเราเข้าใจว่ามันดีเข้าใจว่ามันสวยเข้าใจว่ามันสะอาด อารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์ของตัณหาดึ่งไปอบายภูมิมีนรกเป็นตน้น <c oughs> นี่พระทุกองค์เนนทุกองค์คววัตทุกท่านจงทำจิตอย่างนี้เป็นปกติจะสังเกตไว้เมื่อใครสนใจหรือไม่สนใจคนที่สนใจเขาไม่สร้างความเดือดร้อนให้เกิดกับบุคคลอื่นเพราะอะไร เพราะต้องดูตัวเสมอว่าเรามีจุดบกพรองตรงไหน,นอย่าปล่อยให้กิเลสมันล้นจากใจถ้าจะเลวก็เลวอยู่แค่ในใจความรักจะเพิ่งเกิดขึ้นในเพศก็มัอยู่แค่ใจอย่าให้มันไหลมาทางตาอย่าให้มันไหลมาทางปากอย่าให้มันไหลมาทางกายอย่างนี้เรียกว่าขังรักเป็นแค่แปลงกำลังของสมาธิเป็สมถะภาวนา แต่ทาลายอารมณ์รักภายในใจซึ้นได้นี่เป็นอารมณ์ของมิปัสสาาญาณเขาทำกันอย่างนี้นะมีอารมณ์ให้ทรงอยู่เป็นปกติความมีระเบียบทินไนเป็นของสำคัญคนที่เลวย่อมไม่รักษาระเบียบอิไนไนไม่จำคำสั่งและคำสอน คือคนใดเราตามต้องมีอาการเตือนกันอยู่เสมอๆนั่นจงรู้ตัวเรวเกินไปสําหรับการที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์เพราะการเป็นมนุษย์เรามาจากความดีมาจากทานมาจากศีลมาจากภาวนาแต่มาถึงความเป็นมนุษย์แล้วทําเป็นคนไรศีลไรทานไรภานวนาคือการเจริญปัญญา ก็แสดงว่าเรากลับเป็นสัตว์ว่าไบายาภูมิใหม่กลายเป็นคนแต่ใจเป็นสัตว์กายเป็นคนแต่ใจเป็นเปรตนี่เป็นวิสัยของคนที่ไม่รักดีไม่รักงามนี่เราฟังทำกันมาถึงขั้นความเป็นอริยะแต่ว่าจิตใจของเรายังตกเป็นท่าของอบายภูมิอยู่ก็รู้สึกว่าจะเร็วมากเกินไป ที่กล่าวอย่างนี้ไม่เฉ่ดาเป็นการแนะนำตามที่เขาปฏิบัติกันมาเขาทำกันอย่างนี้อัตนาโชทยาตาลัง <c oughs> ยุ่งกล่าวโทษโจยความผิดของตัวไว้เสมอจะไม่ยุ่งกับคนอื่นคตินี้นักปฏิบัติทุกคนเขาจะบรนานามตัวเองเขาไว้เสมออารมณ์เป็นยุ่งอยู่กับการมาราคะนิดหนึ่งวันนี้เราพูดกันเรื่องการมาราคะ เขาจะบรรนามวันเลวทันทีขออะไรก็ดีจะชมมาสวยชมมางามก็รู้สึกกนมา,าจะรู้สึกว่าใจมีเราเลวซาลิกนี่แค่นี้เขาตนิเราแล้วเขาตนิตัวเขาแล้วแล้วยิ่งไปเพ่งโทษของบุคคลอื่นไปสนแสดงอารมณ์อิจฉาด้ือสัญญาบุคคลอื่นทำให้บุคคลนี้รับเราเลาะเรา,เร,าร้อน นั่งกินแสดงว่ากีเลสมันไหลมาทางกายและทางวาจามันล้นจากใจมันเร็วเกินที่จะเกิดเป็นมนุษย์ใหม่นี่เราต้องบรร n ามอย่างนี้แล้วทางที่ไปจะไปไหนเป็นสัติไร้ฉายก็ยังเป็นไม่ได้ต้องไปขึ้นต้นมาจากนารกมันไม่เหมาะสําหรับเรานี่เราต้องปรรนามตัวเป็นปกติอย่าที่บรรนามของอื่นเขา เรื่องราวต่างๆที่มันมีความทุกข์มีความเดือดร้อนก็เพราะความเร็วของจิตเพราะเราขาดการสํารวมเราขาดการระมัดระวังให้การที่ทําความช่วยเกิดทําความเดือดร้อนให้เกิดประเภทนี้มันเป็นวิสัยของท่านโลลุทาหรือว่าเทวทัตไม่ใช่ของคนปกติธรรมดาและไม่ใช่ของพระที่เป็นแสกขกิบุตรพุทธที่โนรถ อันนี้เจ้าต้องจึงจำไว้เสมอจำไว้จำและก็จงอย่าทำความเร็วจงอย่าคิดความเร็วนี่เป็นเรื่องของอนาคามีมรรคข้อแรกมาถึงอนาคามีมรรคข้อที่สองตรงนี้ท่านบอกว่าตัดปฏิฆะคำว่าปฏิฆะนี่มัน,นหมายถึงความโกรธความพยาบาท เรื่องความโกรธความพยายาบัตันเป็นเรื่องของบสาสกิทาคามีที่บรรเ,เทาบรรเทาความโกรธบรรเทาความพยาบาบัตคิดให้อภัยทานความโกรธเกิดขึ้นความพยาบาบัตจองล้างจองผ่านจองเวรจอง,จองกรรมเกิดขึ้นรู้สึกตัวขึ้นมาคิดให้อภัยแก่บุคคลผู้ทำความผิด ให้อภัยกับคนที่ว่าเราให้อภัยกับคนที่ด่าเราให้อภัยกับคนที่กล่งแกล้งเราอารมณ์จิตก็มีความสุขช <c oughs> ่วงเวลาพระนาคามีพระพุทธเจ้าไม่ทรงตัดว่าตัดตัดความโรกรธแัะความเสียบัดให้ตัดปฏิฆะปฏิฆะคืออารมณ์ที่ไม่พอใจเข้ามากระทบจิตอารมณ์ใดก็ตาม ที่คนก็หาทางแกล้งๆโดยทางกายบ้างแสดงในทางกายบ้างแสดงในยทางวาจาบ้างแสดงโดยทางนิมิตบ้างอันเป็นที่ไม่ชอบใจเราทางวาจาก็ได้แก่นินทาว่าร้ายเสียสีต่างๆทางกายก็ได้แก่การประทุษร้ายร่างกายบ้างแสดงการออกทางร่างกายว่างบ้างไปเราเลว นี่ว่าสแสดงนมิมิตต่างๆที่การเขียนหน้าสีทำรูปลักษณะเปรียบเทียบอย่างนี้เป็นต้นเป็นที่ไม่ชอบใจเราคำว่าไม่ชอบอาการทั้งหมดนิดหนึ่งในงของพระก็นาคามีจะไม่มีเลยไม่ที่ไม่ถึงกับโกรธไม่ใช่ถึงกับโกรธแต่ก็นาคา,า,ามีตัดอารมณ์ที่ไม่พอใจ อารมณ์ที่ไม่พอใจในด้านของที่เลยแต่ว่าไม่พอใจโดยธรรมนี่มีหมายความว่าพระองค์นี้เนนองค์นี้ระวาดคนนั้นไม่ปฏิบัติอยู่ในศีราจารวัต t ไม่เป็นที่ถูกต้องอย่างนี้ไม่พอใจไม่สังคมสมาคมด้วยอย่างนี้เป็นการสมควร ไม่ถือว่าเป็นปฏิฆะในข้อนี้รือวิสุทธมณน,นไม่มีศีราจารวัตก็เป็นสัตว์ในนรกเสียแล้วนี่เรื่องอะไรที่เราเป็นผู้มีศีราจารวัตจะไปพบหาสมาคมด้วยนี่ไม่ใช่หน่ายความโกรธคนย่บ,บาดฝ้าสายความเคารพในธรรมตอนนี้สำหรับรอนานนคามีตัดปฏิฆะคืออารมณ์ที่เข้ามากระทบจิต รทบเพื่อความไม่พอใจให้ตัวแรกตัดกรรมฉันทะอารมณ์ที่พอใจอยากจะได้เข้มาตัวปฏิฆะอารมณ์ที่ไม่พอใจเข้ากระทบทำใจให้เราร้อนนี่การที่จะตัดปฏิฆะทนยังไงเราก็รกวบรวมกำลังพรม,มีหารสีลทำอภัยทา,านนั่นเอง ความจริงพอมีหานสีนี้เรามีกันมาตั้งแต่เริ่มต้นเจอเมกรรมฐา,านก่อนการที่นักปฏิบัติสมถกรรมฐาน,น,ม,าานมิปัสนากรรมฐาน,น,าานจะมีความดีทรงตัวอยู่ได้ก็เพราะอาศัยพอมีหันสีนักปฏิบัติจริงๆขั้นเลวที่สุดเขามีพอมีหันสีนี่พวกเรามีใครบ้างไหม ในอดีตใกลก้ก็ดีไกลก็ดีที่ขาดพม,มวิหารสี่มีอารมณ์คิดเป็นศัตรูกับคนอื่นคิดทำลายล้างบุคคลอื่นคิดอิจฉารดสิยาบุคคลอื่นแล้วคิดลงโทษนี่ว่าเรียกว่าคิดซ้ำเติมในความผิดเขาบุคคลอื่นมีบ้างไหม นนอดีตเริ่มตั้งแต่แากเข้ามาสู่สนักนี้ถ้ารณ์จุดไหนมีบ้างบ้าถ้ามีอยู่ไม่รู้ตัวว่ามีนี่เลวมากหมายถึงว่าเป็นที่ไปทางเวจีมหานรกถ้าขณะใดเรารู้อยู่ว่ามีในการนั้นถึงรู้ว่านี่เราเป็นสัตว์นรกเสี็จแล้วไม่ใช่แดงข้ออริยะหรือไม่ได้สินแดงข้อสมรนระ ไม่เ็นดดงก็พระสงในพระพุทธศาสนานี่ความจริงพรมีหารสีนี้เราศึกษากันตั้งแต่ต้นถ้าไม่มีในใจก็จแสดงว่าเลวเกินไปสำหรับความเป็นมนุษย์นั่นก็นเลวเกินไปที่จะต้องเกิดเป็นสัตว์และสุรกายได้เป็นเปรตช่วงที่อยู่เคือเวจีมาหามารก เตือนใจเตือนตัวให้รู้ตัวไว้ความเร็วประเภทนี้ไม่มีสังคมใดเขาต้องการมีความรู้สึกอย่างนี้ต้องมีอยู่กับเราเสมอถ้าเรามีลมแค่พอมีอางสีเรา,ารก็จงเ่าทราบว่านี่เรายังเร็วมากเกินไปเพราะอะไรพอม,มีหางเสียนดับต่ำเรวก็มีสิทธิแค่เกิดเป็นมนุษย์เท่านั้น เราก็มีหางสีอันดับกลางหมายความว่ามีอดีตเจริมจิตทรงตัวมีความมั่นคงกระชับในความรักคนและสัตว์เสมอด้วยเราถ้าเรารักเขาเนี่ยเราไม่สามารถจะไปว่าเขาจะไปติเขาจะไปเสียสีเขาจะไปแั่งแกล้งเขาอันนี้ไม่มีคนที่เรารักเราก็มีมุติตาความสงสารเมื่อเราไม่แก่งแกล้งไม่เสียสีไม่มีว่าไม่ไม่คิดทำลาย มีความรักก็มีจิเื้อกูลจะสงเคราะห์มีความสุขอารมณ์ใดที่มีความบกพร่องอยู่อคิดใดที่เขาบกพร่องเราเกื้อคูลให้มันเต็มขึ้นมาไม่ใช่กล่าวว่าจาเสพสีเสพสีท่อาการไม่ดีวงกับข้าวกับปลาวงไหนมีอาหารไม่สมบูรณ์บกพร่องไปเราเกื้อคูลด้วยอาหารสิอาการอย่างใดที่เขาบกพร่อง กิจการใดที่เขามกครองไม่สามารถจะทําได้ได้ช่วยในกิจการนั้นความรู้ใดที่เขาปกครองไม่สามารถจะมีได้เราแนะน,นํนนาด้วยเมตตาจิตไม่ใช่เอาอารมณ์ความเลวสร้สางความขมขู่เข้าไปใช้แล้วก็มีเมตคาความวางเฉยในอาการที่ปรากฏขึ้นกับจิตอันเป็นโทษแห่งทางทุก หมายความใครเขาด่าเขาว่าเขาตีเตียนที่ว่าช่างมันอารมณ์สบายอารมณ์อย่างนี้ยังไม่ใช่ปัจจัยของระอานาคามีถ้าลงคําว่าช่างมันได้ก็เป็นปัจจัยของพรหม,มโลกนี่พรหม,มหานสี่ที่เราจะส่งมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อยแต่เริ่มต้น ถ้ามีความมั่นคงอย่างนี้จิตมีความรักมีความเมตตาปราณีจิตรุ่นคิดในความสงสารปรารถนาในการสงเคราะห์ไม่ช้าไี่สิยาใครวางเฉยในไม่กดกุ่งกรรมเข้ามาถึงการกระทบกระทั่งเข้ามาถึงอย่างนี้เป็นอารมณ์ของลมและก็ถ้ายกล่าวก,กันไปก็อยู่ในขั้นของพระโสดาบัน มีชมมีอ่านสี่ที่มีอารมณ์ละเอียดยิ่งกว่านั้นก็ได้แต่มีความรักมากขึ้นสงสันมากขึ้นหวังดีมากขึ้นมีอารมณ์วางเฉยไม่หวั่นไหวมากขึ้นเป็นอภัยทานใครทำความผิดใดมีความโกรธเกิดขึ้นกระทบกระตั้งจิตใจรู้สึกตัวขึ้นมาได้ว่าอ๋อนี่ควรให้อภัยเขา เขาทำไปได้ดหน้ากิเลสตันหาวาทานักุสุกรรมบังคับเราไม่น่าจะโกรธให้อภัยแต่บุคคลผู้ทำความผิดนี่เป็นปัจจัยของพระอนาคามีพระพุทธสุิธาคาม,มีท่านนี้มาพระอนาคาม,มีทำายังไงเร่งรัดพมิหานสีทุกด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุเบกขาตัวสำคัญที่สุด ทรงอารมณ์จิตให้มันร่วมกับสังขารุเปรขายานนิพพสนาญาณตัวสุดท้ายมีอารมณ์ร่วมกันสังขารุเปทยขายานมีความเฉยในขันหา้าไมากความว่าขันหา้ามันมีสภาพอย่างไงรู้อยู่แล้ว มันไม่มีความเกิดขึ้นมันมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีการสลายตัวไปในที่สุดพังเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดารูปกระทาทั้งหมดความมีลาบเสียมลาบมียศเสียมยศิยยีทาสเสียขทุกข์รู้ตัวอยู่เสมอว่าช่างมันมันจะเป็นอะไรก็ช่างมันมันจะแก่ก็ชินแก่สิ มันจะป่วยก็เิญป่วยมันจะตายก็เิญตายของที่จะบ้านเขารัก,กเขาห่วงแหนมันพังสลายตัวลงญาติตายพ่อตายแม่ตายพี่ตายน้องตายคนรักตายของที่รักสูญหายชื่อ้านก็เสียใจเราเฉยที่ว่านี่เม็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องที่จะต้องแก้ไขกันได้ไอรห้ามปรามไม่ได้แก้ไขไม่ได้ เรื่องอะไรก็ไปเสียใจไป้กระทบใจในี่รมบางเฉยมีจิตสดชื่นเป็นปกติถือว่านี่เป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสอนตรงแล้วตรงที่พระพุทธเจ้าสอนว่าของจริงมันเป็นไปตามนี้ในรมวาจาที่เขากล่าวให้เป็นที่ไม่พอใจนินทาเกิดขึ้นเราคิดเรื่องเล็ร นายอยากฝากเสียก็เสียไปฉันไม่ยอมเสียกับนายด้วยคำทุกข์ใี่เกิดขึ้นไม่สนใจถือว่าถ้อยคำประเภทนี้เขาหลอกให้เราเป็นทาสเราไม่เอาจะไม่โกรธไม่โกรธทั้งคนดอนเสรนและไม่โกรธคนยินทาแล้วก็ไม่ดีใจในคำดอนเสรนถือว่าเป็นเรื่องเหลวไหลลาบเกิดขึ้นถือว่าไม่ช้ามันก็หมด คนที่ร่ำรวยมากๆตายแล้วไปไหนไม่ได้ลับเสื่อมสลายตัวไปมันสูญไปเพราะาเราต้องใช้ต้องสอยเองินใดๆขึ้นก็ตามเธอเรื่องธรรมดาชับบ้านเขาหมดมาเราเคยหมดไปแล้วเคยห,มคยหามานได้มากกว่านี้หมดมากกว่านี้ก็ไม่เห็นเป็นไรเรื่อชับบ้านเขาหมดมากกว่าเราก็กมีเยอะแยะไปมันของปกติธรรมดาเราก็เฉย นี่รวมความว่าใช้สังขารเพื่ฆายานเฉยท่้อาการที่เข้ามากระทบกระทั่งจิตในด้านขอนโลกีวิสัยได้เฉยทั้งคำชมเฉยทั้งคำนินทาเฉยทั้งได้มาเฉยทั้งเสื่อมไปเฉยหมดไม่มีอะไรสนใจคำนินทาว่าร้ายเกิดขึ้นกระทบใจแป๊บปล่อยดมไปเลย จะ่าช่งมันฉันไม่อยู่อารมณ์ต่างอาการต่างนี้เกิดกับร่างกายจะป่วยไข้ม่สบายมันจะแก่มันจะตายช่างมันแต่การรักษาพยาบาลการบริหารร่างกายเป็นของธรรมดาถือว่าทําตามปกติถ้าเขาจะถามว่าถ้าทาจิตได้อย่างนี้ยังุบุรีไมยังกินหมากไหมยังจะต้องใช้ของที่เคยใช้กับร่างกายไหม ก็ต้องตอบว่าใช้ตามปกติเขาไม่ได้ติดร่างกายต้องการเหมือนกับคนหรือ่อเหมือนกับพระพุทธเจ้าที่เป็นพระเจ้าแล้วยังฉันพระตาหารเรื่องอะไรที่ประสาทต,ต้องการเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องประมงโดยประสาทเพื่อเราจะเอากายไว้ใช้ให้เป็นประโยชน์เหมือนกับคนที่ลงเรือรวดเพื่อหวังจะข้ามฝั่ง ในขณะใดที่ยังอาศัยเรืออยู่เมื่อน้ำมันรั่วก็มาแล้วก็ต้องอดมันผุตรงไหนก็ต้องทะนุโมซ่อม,ม,มแซมไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันรั่วให้มันพังไปซึ่งกว่าเราจะขึ้นฝั่งได้เนรุมใจแค่นี้กิเลสันยังไม่หมดปรากฏว่ามันหมดอย่างแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นเท่านั้นตัวอันนี้ถ้าทำได้ทั้งหมด ตัดกรรมมาชันทะได้เด็ดขาดตัดปฤติฆะได้เด็ดขาดจึงจะเป็นพร่อนาคามีผลยังไม่ถึงอดาษตกผลเพราะท่านหลายยังทบทวนกำลังใจไว้ดีมันเป็นของไม่ยากตอนนี้ไปเขาทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำลลกกกหนดรู้ลมไม่ใจเขาออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัายจนกว่าจะดีสันญาน,านบอกกเวลา